ขาดบ่ผิดงวดนี่ก็ แตกสามตัวจ้านี่
ปาติโท สวัสดีจ้าพ่อ
ว่าจังไดเนาะมื้อนี้
มื้อนี้จะมาตามรัฐบาลไทยต่องวดจ้าพ่อ <laughs>
เป็นจังได๋ล่าขึ้นปังบ่
ปังแล้วเนาะพ่อ โอ้ย ศูนย์มาอีกแล้ววันนี้
ไหนเว้ยมันบ่ดีดอกมีอยู่ลูกหัวหน้าก็ได้
นั่น โอ้ย
แต่มันมันได้มาล่ะศูนย์ว่ายึดกองสลากเอาเด้
จ้า
เออเป็นสันตัว
โอ้ย เอฟ ซี ได้เฮกันอยู่ดอก
หวยบ่เฮ็ดจังได๋เนาะถึงข้างล่างข้างบนเนาะ
จ้า
เออห้าน้อยก็มามาเก้าเสียนนี่ก็มาห้าน้อยสองชุดพุ่น
แมนอยู่พ่อ
เจ็ดสามกับแปดสองตรงๆบ่ได้กลับ
พ่อบอกอยู่ในไอ้คลิปเมื่อวานนี่เนาะว่าเก้าเสียนมันมักออกน้อยเด้อว่าซั่นเด้
แม่น
โอ้ย เว้าอีหยังออกอันนั้นอีหลีตัวละพ่อ
เอามันก็จังซั่นน่ะเนาะ เพราะว่าอ่าเมื่อคืนที่ตีออกมาเก้าศูนย์ออกสองครั้งทั้งลาวทั้งนอย
จ้า
เออสองหกนี่ก็ล่างแปดสองนี่ก็ห้าน้อยเจ็ดสามนี่ก็ห้าน้อย
โอ้
รวมแล้วทั้งหมดออกเก้าศูนย์นี่สองครั้ง
จ้า
เออสองสามสี่ห้าชุดผลออกเมื่อคืนนี่
ปาติโท
นั่นแหละยามมันมาอย่างวะ
จ้า
ยามมันมามันก็ห้ามมันก็ไม่อยู่เลย ถึงไว้ก็บ่ฟังเลย
<laughs>
อ้าวเข้าเรื่อง
จ้าพ่อ
รัฐบาลไทยต่องวด
จ้า
บนวิ่งหนึ่งตัวคือแปด
บนวิ่งไปที่แปดค่ะ
ล่างไปที่ศูนย์ โอ้ล่างไปที่เก้า
ล่างวิ่งไปที่เก้าค่ะ
บนศูนย์จิตไม่บ่
นั่น ลงเว้าติพ่อ
อ้าวมีอะไรมั่ง แปดก็มีห้าแปดสี่แปดสามแปด
บนมีห้าแปดสี่แปดสามแปดค่ะ
ล่างมีเก้าห้าเก้าสี่เก้าสาม
ล่างมีเก้าห้าเก้าสี่เก้าสามค่ะ
ระวังเลขเก้าสามกับเก้าสี่มันจะกลับมาหลอกหลอน
อืม
มันเคยอ่อนกวนเด้ว่าหันให้เก้าสี่สี่เก้าเป็นบอ
จ้า
นั่นนะมันเคยกลับมาหลอน
โอ้
อืมระวังระวังไอ้ดีล่างนี่ล่างเก้าสามกับเก้าสี่นี่ระวังไว้ดีๆ
จ้า
เออ แต่แปดมาบน
โอ้แปดสิไปบนติพ่อ
แมน คือแยกให้ว่าหันลาสามไปบนล่างล่างไปสี่เห็นบ่มันกอดกันมาเห็นบ่
จ้าฮันลา เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ยตามต่องวดในเด้อว่าซั่นชุดต่องวดพ่อคือเข้าดีแท้ว่าซั่นเด้
เออยามมันเข่ามันก็เข่ายามบ่เข่ามันก็หลุด
จ้า
แล้วแต่มันเนาะ
จ้าพ่อ
เราไปบ่สามารถสิรู้ล่วงหน้าว่าเลขตัวนี้มันสิออกคักแล้วมันนั่น
แมนอยู่พ่อ
บ่ฮู้แหน่แต่ฮู้นี่ห่วยขายหน้ามาใส่โลดเนี่ย
<laughs>
เอาไปที่เลขตัวกัน
จ้าพ่อ
ตัวกันคือเลขเจ็ด
กันกันวิ่งเจ็ดค่ะ
เออเจ็ดนี่เจ็ดนี่ไปได้ล่างบนเด้อ
อ๋อจ้ากันทั้งล่างทั้งบนเนาะ
แม่นเจ็ดนี่มันไปสามารถที่แล่นไปได้ทั้งล่างทั้งบน
จ้า
เออ แล้วก็มีอะไรเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสามเหมือนเดิม
เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสามค่ะ
เออนี่แหละคือมันประกอบหมายความว่าที่เฮาเห็นเลขออกมานี่มันเป็นว่า เจาะมันออกจากเลขเก้าเสียนนั่นแหละมันเป็นเลขเก้าเสียนน่ะทั้งหมด
จ้า
แต่ว่าเฮาแยกเป็นล่างเป็นบนให้เขาจะบอก
โอ้จ้าพ่อ
อาจารย์ยังเพราะว่าเลขเจ็ดนี่มันจะเป็นตัวรอง
จ้า
อ่าตัวรองเลขแปดกับเลขเก้านี่จะมันจะเป็นตัวเด่น
จ้าพ่อ
เด่นล่างและเด่นบนนั่นนี่นะ
จ้า
เพราะว่านางบางมันหลายเทื่อแล้วมันต้องแยก
อืม
มันต้องแยกถ้าสมมติว่ามาปุ๊บ ถ้ามันมาถ้าเราเรียกเกียรตินี่ถ้ามันจะถ้ามันจะลงล่าง มันก็จะเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ด
จ้า
เออ ถ้ามันลงล่างนะ
จ้าพ่อ
ถ้ามันขึ้นบนมันก็จะเป็นเจ็ดสามสามเจ็ด
อืม
อย่างสีหน้าเลขตัวกันเนี่ย
จ้าพ่อ
อ่าพอเลขตัวกันแต่ว่าเลขอ่าแปดกับเลขเก้านี่มันเป็นเลขเด่นเลขตัวยืนเขาจะบอก
จ้า
อืมแต่เก้านี่ส่วนมากมันจะมาล่างแปดนี่มันจะขึ้นบนนั่นสินะ
อืม จ้าพ่อ
เออคือว่าหันไหลเห็นบ่สามมันขึ้นบนมันก็ขึ้นบนดีๆเห็นบ่
จ้า
อ่าสี่นี่แยกมันลงล่างมันยังบ่ยอมลงมันยังปีนขึ้นไปหาน้ำกันอีก
แม่นอยู่พ่อ
จังสินะมันบ่ยอมนะ
<laughs>
<laughs> เลขสามกับเลขสี่มันเถียงกันมันบ่ยอมกันนะมึงไปกูก็สิไปจังสินะ
จ้า อืม
อืมมันก็เลยกอดข้อกันไปเห็นบ่
โอ้
มันก็ไปเป็นคู่ทางเห็นไหม
จ้า
ถ้าใครได้เด็ดมาก็มาเสียบกลางเข้าไปก็จบ เห็นบ่เลขเสียบดีว่าหันได้มาหาเสียบกลางเอาไปจบเลย
อืม แม่นพ่อ
เออรวย
โอ้ย
เออรวยเจริญเปิดเปิงหล่นนะ
<laughs>
<laughs> ว่าว่านี่ก็ล่องเบิ้งนี่ ขันมันมีขันเลขมาขันเลขแล้วมาขันเลขแล้วแม่นอีกงวดที่มานะ
จ้าจ้า
ลองเอามาเสียบกลางเบิ้งนี่เอาเก่าเป็นหลักร้อย
อืม
เอามาเสียบกลางพอแปรกับเก่าอาจจะเป็นคู่ทางที่นะครับอยู่
จ้าพ่อ
คู่ทางหมายความว่าตัวหนึ่งตัวหนึ่งไปหลักหน่วยตัวหนึ่งมาหลักร้อยอย่างที่นะครับอยู่
จ้า
แล้วมันอาจจะแยกกันออกไปอย่างสี่แต่ว่าขันบ่ยอมกันมันก็แล่นขึ้นไปน้ำกันคือเก่าสินะ
อืมจ้าพ่อ
แต่ว่าให้ให้ออกเก้าแปดแปดเก้านี่มันออกยาก
จ้า
อืมมันบ่มันบ่บ่เคยมาน้ำกันไงจะบ่
โอ้จ้าจ้า
อืมเพียงแต่ว่าตัวหนึ่งมันจะแยกไปบนตัวหนึ่งมันจะแยกไปล่างนะไอ้บ่
จ้าพ่อ
แต่มีว่าบางหันละมันมันบ่ยอมกันมันขึ้นบนน้ำกันเบิด
จ้า
<laughs> เอาเลขสามตัว
จ้าพ่อ
สี่สามแปด
สี่สามแปด
สามห้าแปด
สามห้าแปด
และก็ตัวกันนี่ก็คือสี่เจ็ดห้า
แล้วก็สี่เจ็ดห้าค่ะ
เออนี่แหละหลักเจ็ดหลักเจ็ดนี่ก็เป็นสี่เจ็ดห้า นี่แหละทั้งเครื่องบนนี่ก็มีสองคู่แค่นั้นละสี่สามแปดกับสามห้าแปด
จ้าพ่อ
อ่านี่คือบน แต่ตัวนี้นี่สามตัวนี่ กันบนไว้นี่สามตัวสี่เจ็ดห้านี่กันบนไว้
จ้า
เออสามตัวนะ
จ้าพ่อ
อืมเลขงวดนี่งามอยู่กันละกันบ่หลายน้ำเพราะว่าเฮาบ่ได้บ่ได้เอาเพิ่มนะ คือเขาให้เลขเก้าเสียนออกมาแล้วเฮาก็จับเอาจาก ดึงจากเก้าเสียนออกมาเป็นล่างเป็นบนให้อย่างนี้นะ
จ้าพ่อ
แนวโน้มมันจะเป็นแบบนี้
อืม
แต่ว่าถ้าใครชอบเอ่อในเลขเก้าเสียนเนี่ยก็มีมีหยังบ้างมีเก้าห้ามีเก้าห้าเก้าสี่เก้าสาม
จ้า
แปดเอ่อแปดห้าแปดสี่แปดสาม
อืม
เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสามมึงสินะเขาจะบอก
โอ้มันก็อยู่ในอันที่พ่อจับมาให้เบิดนี่ล่ะ
เออมันก็อยู่ในเก้าเสียนพ่อแยกให้ง่ายงวดยังไง
จ้าจ้าพ่อ
เออแยกแยกเป็นตัวเป็นตัวมาให้แล้วแต่สิมากว่าเออถ้าสมมติว่าเขาเจ้ามากแปดเออมากแปดเด้ว่าซั่นก็ซื้อนี่โลดนี่ห้าแปดอ้าวสี่แปดสามแปดก็ไปกลับก็แค่นั้นนะ
จ้า
บาคันมาเก้าก็ซื้อเก้าห้าเก้าสี่เก้าสามนี่ก็ไปกลับก็จบสินะ
จ้าพ่อ
เออคันมาเจ็ดก็เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสามนี่ก็คือจังสั้นเท่านั้นนะ
อืม
เจ็ดให้ซื้อง่ายขึ้นนะนะ
จ้าจ้า
นั่นนะเฮาสิแยกออกมาสิ เพราะว่าเลขเก้าเสียนตอนนี้มันจะดังเดินดีอยู่เลย
จ้าพ่อ
เออออกงวดเว้นงวดอยู่นะ
อืม
มันก็เลย แต่ตะขาดบ่ผิดงวดนี่ก็ แตกสามตัวจ้านี่สี่สามแปดห้า สามห้าแปดนี่
หนูก็วางสั่นแล้วหนูมาสิบอกอยู่ว่าหนูมักอันนี้ล่ะเลขสามตัวพ่อคือคือแท้สันดิ
เออ นั่นแหละเพราะว่าหลักร้อยงวดนี่เฮ็ดออกมาหลักร้อยมันได้สี่
จ้า
งวดมาหันก็ได้สี่
อืม
เลขหลักร้อยก็จะว่ามันมาส้นกันก็จะว่า
จ้า
บางงวดนี่ได้สี่ก็เลยเอาจับสี่มาเป็นแล้วเลขสามนี่คือเป็นตัวรองก็เลยจับมาใส่สามห้าแปดนี่ก็มันออกมันออกจังสี่ก็จะว่า
จ้าพ่อ
อืมอันสี่ห้าแปดนี่ก็ออกยาก แต่ว่ากันสี่สามแปดนี่ออกก็เคยออกออกง่ายแล้วก็สี่สี่เจ็ดห้านี่มันก็ออก
จ้า
โดเตอร์ไปแล้วมันออกมันแล้วสามตัวตรงนะ
อืม
งวดนี้ครับเอ่อเขาพรรษาแล้วครับมันกลับมา
จ้าพ่อ
อ่าลองเบิงนี่ล่ะแล้วมีแค่นี้เอาไป เบิงไปพิจารณาเบิงแล้วก็เดี๋ยวใกล้ๆมือพุ่นละมือเลขออกก็ยังโทรมาอีกทีนึง
จ้าพ่อ
แต่คือสิบ่เปลี่ยนดอกเพียงแต่ว่าสิ มีแนวแนะนำนะ
อ่าจ้าจ้า
อืมว่าสิเป็นจังไดเดี๋ยวให้ ไปพบพระอินทร์เมืองซะก่อนจักคืนสองคืน
อันละต้องไอ้ถามฟังความฝันโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ
ครับครับผม เอ เอามีเท่านั้นละอืมเดี๋ยวมืออวยพรให้พุละมือโค้งสุดท้าย
จ้าพ่อ
มือนี้บ่ทันได้อวยให้ดอกบ่ทันได้ซื้อ
<laughs> จ้า ขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี จ้า
ครับผมสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ